สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้อยู่กับเพจทำมาหากินครับ เช้าของมื้อนี้อยู่สวนไผ่ครัวจานดำนะครับ ช่วงนี้น้ำลดแล้วเด้อครับ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ น้ำลดแล้วนะครับ น้ำอยู่สาก็สิแห้งสิแล้งจักหน่อยก็บ่เป็นหยังครับ บรรยากาศบ้านๆ เฮานะครับ ตามมีตามเกิดละ พาพี่น้องมาเบิ่งครับ มาต้อนรับสมาชิกใหม่ครับ นี่ครับ เมื่อคืนนี้ได้ยินข่าวดีแต่เมื่อคืนนี่ล่ะ โอ้ ไก่ก็กำลังอันนี้พี่น้อง นี่แหละครับ ขันอยู่ท่งอยู่ท่าอยู่ไฮ่อยู่นาเฮา โอ้ ตกลูกหลายหลายโตเด้นี่ บ่อใหม่ บ่อใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 โตครับแม่นี่ เอานะครับ สวนไผ่ก็กำลังเริ่มออกหน่อครับ บ่ทันได้ใหญ่ บ่ทันได้ใหญ่เด้อพี่น้อง น้ำก็ลดหลาย มาเบิ่งสมาชิกใหม่ครับ ต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับเนาะ บรรยากาศบ้านๆ เฮา อยู่ไฮ่อยู่นา ช่วงนี้ก็เก็บเกี่ยวแล้วแล้ว กำลังสิปรับปรุงไอ้สวนไอ้นาผักบุ้งครับ เดี๋ยวสิยกร่องใหม่ขึ้นมานะครับ ยกร่องใหม่เฮ็ดเป็นคลองเป็นคลอง เวลาเก็บเกี่ยวง่าย เอาพี่น้องเข้าบทครับ ต้อนรับสมาชิกใหม่มื้อนี้ ซื้อมาแต่ 3-4 ปีที่แล้วนะครับ ตัวน้อยๆ แม่สาว มาปีนี้ครับ เมื่อคืนนี้ละ ได้ยินข่าวดีตกลูกแล้ว ลูกแรกครับ ลูกแรก โอ้ย นี่ ลูกแรก โอ้ สีดี สีดี สมบูรณ์ เพศผู้นะ งามงามพี่น้อง งามอยู่ โอ้ มุมกล้องทางนี้มันแสบเนาะ พอเห็นชัด เออ ทางนี้ ทางนี้ใครเนี่ยครับ กงใหญ่ ขาใหญ่ ถืกใจ ถืกใจนะครับ ออกดอก ออกผล ออกผลผลิต นี่แหละครับ เป็นอีกหนึ่งความดีอกดีใจ ภูมิใจของ เลี้ยงอันใดก็อยากเห็น อันนั้นเนาะครับ นี่ครับโอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่นะครับคือว่า วงใหญ่อยู่ นี่แม่ ซื้อมาแต่ แม่น้อยๆครับ หลายปีแล้วล่ะ 2-3 ปีแล้วน่าจะได้ นี่เป็นผึ้งลูกแรก ตกลูกแรกครับ เมื่อคืนนี่ตกเมื่อคืนนี่ประมาณ 4 ทุ่ม 4 ทุ่มกว่า เช้านี้ก็มันยังไม่ได้ปล่อยออกหาหมูนะครับเนาะบ่ได้แข็งมันใด หมูก็อยู่ข้างนอก โอ้ขาพี่น้อง ขาใหญ่ น่าจะมือแรงนี่ก็น่าจะแข็งแรงแล้วครับ ถือแดดถือหญ้าแม่เลี้ยไปนะครับตามธรรมชาติ แข็งแรงแล้วนี่กำลังเริ่ม กำลังกินนมแม่ หาวิธีกินนมแม่เองครับ เอาฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับ ต้อนรับสมาชิกใหม่ เพิ่นสิบ่ เนี่ย เพิ่นสิตื่นมาให้ลูกกินนม เดี๋ยวผมจะออกไปจอบเบิ่งอยู่ข้างนอก สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่เบิ่งคลิปเฮาจนจบครับ อัปเดตข้อมูล ดีอกดีใจครับ จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เลี้ยงหยังก็อยากเห็นอันนั้นเติบโตครับ ตกลูกลูกแรกครับ แม่สาว สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลาย สวัสดีครับ